สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมรถนะคะ เป็นรถมือสองนะ ขายราคาแบบเป็นกันเองนะคะ ราคาตัดราคาสดนะคะ เริ่มต้นคันแรกก็เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆคัน นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบ สีเทานะคะ หรือสีบรอนซ์ คันนี้เป็นแบบแฮชแบ็กนะคะ สี่ประตู เนี่ยค่ะ ลงแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางยื่นนิดๆ สวยเท่ เอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เติมน้ำมันแล้วก็ขี่ได้เลย สวยน่ารักนะคะ รถอีโก้คาร์นะ ขนาด พันสองร้อย ซีซีค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย คันต่อไปนะคะก็เป็น โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ wheel drive Toyota Sport Cruiser นะคะ คันนี้ โฟร์ wheel drive ค่ะ เกียร์แมนนวลแล้วก็บวกเกียร์โฟร์นะคะ ใช้ได้ทั้งสองระบบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินให้ดูรอบคันนะคะ ล้อใหญ่บึกบึนนะคะ นี่ค่ะ ยกสูงสวยมาก Toyota Hilux Sport Cruiser โฟร์ wheel drive นะคะ อันนี้ก็ดูกระบะแม็กไลเนอร์นะคะ นี่ค่ะ ท้ายรถนะคะ ทะเบียนนครราชสีมานะคะ คันนี้ภาษีเต็มค่ะ ภาษีเต็ม นี่ค่ะ สวยมาก สี่ประตูนะคะ สี่ประตู เหมาะท่องเที่ยวค่ะ เหมาะท่องเที่ยว เหมาะซื้อไปทำงานทำการนะคะ เข้าไร่เข้านาเข้าสวน ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะติดลมติดอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นระบบ โฟร์ wheel drive นะคะ สวยงามมากนะคะ สภาพดีเครื่องดีโอเคค่ะ คันต่อไปนะคะ คันต่อไปก็สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้ เอ่อ Toyota Fortuner นะคะ ขายพร้อมกับทะเบียนประมูลเลยนะคะ ของจังหวัดขอนแก่น กอเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ขอนแก่นนะคะ ทะเบียนประมูลนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรถ เอส ยู วี สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะคะ รถ เอส ยู วี ก็คือรถครอบครัวนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ สีน้ำเงินค่ะ เป็นสี limited นะคะ รถคันนี้เป็นระบบเบนซินแก๊สนะคะ เบนซินแก๊สค่ะ ใช้ได้สองระบบเลย ไม่ชอบแก๊สก็เอ่อเติมแต่น้ำมันขี่ก็ได้ ช่วงไหนน้ำมันแพงก็เติมแก๊สขี่นะคะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ สนใจคันไหนก็ทักมาได้นะคะที่ตู่นะคะ ตู่เบอร์ศูนย์แปดห้าหกสี่ห้าแปดศูนย์แปดศูนย์เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์แปดห้าหกสี่ห้าแปดศูนย์แปดศูนย์สอบถามเข้ามาได้นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะนิสสันมาร์ชต่อรองได้นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยสนใจคันไหนนะคะได้ข้ออยากได้ข้อมูลคันไหนทักมาได้โทรมาได้นะคะศูนย์แปดห้าหกสี่ห้าแปดศูนย์แปดศูนย์ค่ะ ขายค่ะขายค่ะขาย เอาละค่ะสำหรับวันนี้พบกันเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ